ฮัลโหล momon HappyGirl วันนี้นะคะชวนคุณแม่ไปกินสุกี้หม่าล่าสายพานนะคะ อีจาซึ่งเตยไปบ่อยแล้วแต่ว่าโมไม่เคยกินเลยไม่เคยไปไม่กินหม่าล่าด้วยแต่ว่าอยากลองไปดู <laughs> คือร้านนี้มันดังแล้วคิวก็จะยาวเยอะมากโมเข้าไปดูในรีวิวคือคิวเป็นร้อยป่ะ
เหมือนว่าเขารอคิวแบบนานมากแบบเป็นชั่วโมง คือจริงๆแล้วตอนเนี้ยไอ้สุกี้สายพานฮิตมากฮอตมากเปิดแบบแทบจะทุกที่เลย จินดา อีจา
อีจา ซี คิว เค
ไหดีเลา Beauty Hot Pot วันนี้เราจะไปอีจาสาขาบรรทัดทอง สามารถจองได้คือมันมีสองวิธีสำสำหรับร้านนี้นะ ก็คือไปที่หน้าร้านไปจองคิวเลย แล้วเขาก็จะให้บัตรเป็นแบบมีคิว
บัตรกระดาษอะเหรอ
อาร์ code มา แล้วหลังจากนั้นอ่ะค่อยโหลดตัว คิว คิว นี้เพื่อเช็ค คุณจะไปเดินเล่นไปกินขนมอะไรรอบๆก็ได้ เพราะบรรทัดทองอ่ะของกินเยอะมาก แล้วก็คอยสแกนดูว่าคิวมันถึงไหนแล้ว
ใช่
แล้วใกล้ๆอ่ะค่อยเดินไป หรือว่าถ้าใครคิดว่าบ้านฉันอยู่ใกล้ หรือว่าอยู่ในระยะ สอง กิโลเมตร ก็คือสามารถกดจองคิวในนี้ได้เลย ในแอปนี้ได้เลย ก็จะไม่ต้องเข้าไปที่หน้าร้านก่อนนะจ๊ะ
ได้คิวแล้วนะคะนี่รออีกสิบคิวเนื่องจากว่าบ้านเตยอยู่แถวนี้เตยก็เลยให้คนขับรถอะมากดคิวให้พวกเราก่อนประมาณหกโมงหกโมงครึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยมา
หกโมง
เหรอหกโมงเลยเหรอ
หกโมงยังไม่หกโมงดีด้วย เออ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็เลยมาพอดีทุ่มครึ่ง
ใช่ อีกสิบนาที
อีกสิบคิว
แล้วก็มันจะมี คิว อาร์ code ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ ก็คือไอแอปที่เราบอกตอนแรกอะ ไอ คิว คิว อะ ก็คือสามารถสแกนแล้วก็คอยเช็คในแอปได้
อ่าฮะ
ถ้าไปที่อื่น
ไปนั่งรอค่ะคุณแม่
ก็คือสาขาเนี้ยมันจะมีชั้นสองที่มีปิ้งย่างด้วย แต่ถ้าหากว่าใครอะอยากไปกินทั้งหม้อทั้งปิ้งย่างอะก็คือต้อง request ไม่งั้นก็คือ random ว่าจะได้ชั้นสองหรือว่าชั้นหนึ่ง แต่ชั้นหนึ่งก็คือมีหม้อต้มชัวร์ๆชั้นสองก็จะเป็นหม้อต้มแล้วก็ข้างๆเป็นแบบเตาแยกแบบ
โมจะกินโมไม่กินหม่าล่าโมจะกินซุปมะเขือเทศ กับซุปกระดูกหมู
ก็คือถ้าเกิดว่ามันซุปเดียวอะแค่สี่สิบเก้าบาท แต่ถ้าสองซุปอะห้าสิบเก้า
เอาสองซุปมะเขือเทศกับกระดูกหมูค่ะ
แต่อันเนี้ยที่บอกอะชั้นสองอะ
บอก <laughs> ยัง
อันเนี้ยมีแบบนี้ด้วย
นี่ปิ้งปิ้ง เฮ้ยเราได้ชั้นสองแต่เราไม่ได้กินปิ้งย่างอ่ะ โอเค พร้อม
ชอบมาก
หลานกินหม่าล่าตั้งแต่เดือนแรกจนเดือนนี้เดือนหก
ให้สองอาทิตย์นี้กินไปสามวันแล้วว่ะ
เขาจะให้เลือกน้ำซุปตั้งแต่หน้าร้านเลยแล้วเขาก็จะจัดที่ให้เรานี่มีเตาปิ้งย่างด้วย ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยมันจะมีสูตรทางร้านก็คือให้เขาทำให้ก็ได้หรือว่าเราจะทำเองก็ได้ซึ่งโมทำไม่เป็นโมให้เขาทำให้ นี่สำหรับคนที่เขาทำน้ำจิ้มเป็น
ไม่เป็น
เอาไม่เป็นมั่ว
เป็นสูตรมั่วแต่อร่อยเสมอ
ทำให้มั่งดิ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
กลัวมากเฮ้ยเพื่อน
ชูรส ชูรสพิเศษสิบบาท
ฉี่ขนาดนี้ยังเหม็นเลยอะเอาจริง
ชูรสพิเศษสิบบาทกระเทียมนิดนึง
มีชูรสด้วยอ่ะ
ไป
ไงโม
บอก
จะลองมั่วไหม
ไม่เอาผมเป็นคนชอบน้ำอันนี้มากน้ำฟัก กับอันนี้ หวังเหล่าจีไม่รู้อ่านชื่อถูกเปล่า ชอบมากมาแล้วซุปมะเขือเทศนะคะ อันนี้หม่าล่าหม่าล่าเผ็ดมากค่ะ
ใช่
ร้อนชา
แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระดูกหมู
กระดูกหมูเหมือนกัน
ก็เอาเส้นราเมงมาลงเหมือนเหมือนราเมงเลยอร่อย
ราคาไม้สีแดงห้าบาทสีเหลืองสิบบาทสีเขียวยี่สิบบาทแล้วก็ผักสามสิบบาทนะคะ แล้วอย่างนี้คือกี่บาทอ่ะอันนี้คือนับเป็นสีเหลืองเหรอ
สิบบาท ไอ้นี่มึงฟองเต้าหู้ชอบมากแต่มึงชอบเหรอ ชอบมากเวอร์
จะใส่เลยเหรอ
ไฮไลท์ใส่ลงไปในน้ำนี้ก็ได้
ใส่ลงไปในน้ำน้ำมะเขือเทศ
เออ
สีเหลืองมันยี่สิบเอ้ยสีเหลืองสิบบาทปะอ๋อมีถาดด้วย ลูกชิ้นที่มีชีสอยู่ข้างในอะไรอย่างนั้นอ่ะ
มึงรอดีมันมันค่อยๆไล่มามึงต้องใจเย็นๆถ้ามึงรีบแบบมันมีตู้อยู่มึงเดินไปหยิบ
อุ้ยมีตู้เดินไปหยิบด้วยถ้ารีบค่ะ
ชิ้นหมดไปแล้วด้วยเมื่อกี้
เออไม่ทันไงหมดแต่งง
ใจเย็นมึง
กินหมูก่อนแล้วกัน อันนี้คือกุนเชียงเหรอ
ใช่
ลูกชิ้นมายัง
ลูกชิ้นชีสเลเวอร์มึงชอบเหมือนกันปะ
ใช่มาละ ลูกชิ้นใบพัดนั่นน่ะ
ใบพัดนั่นได้ไข่ปลา
เอาเอาใบพัดด้วย นี่คือน้ำจิ้มที่เขาทำให้ คือกูไม่กินถั่วไม่กินงาเว้ย ร้องไห้ปะ อ่ะเปิดใจนะ เผ็ดเด็ด
เผ็ดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เผ็ดสะดุ้ง สะดุ้งนิดหน่อย
เอาน้ำจิ้มงาไหมทำให้
ทำยังไงนะใช้คนท้องอยู่ละ ใช้คนท้อง ทุกคนโมขอไปมีสมาธิกินก่อนนะเพราะโมโมแต่ถ่ายจนของที่โมอยากกินอ่ะมันผ่านหน้าไปแล้วแล้วโมก็ต้องรอใหม่ ตอนนี้กินอะไรไม่ได้เลย
กินถั่วปะ
ไม่กิน
เออดีนะไม่ใส่
เออไม่กินถั่วไม่กินถั่วและงาจ้ะ
งา ว่าแล้ว ไม่รู้ชิมก่อน
คุณค่ะ อุ้ยอันนี้อร่อย น้ำจิ้มเด็กเตยทำให้ ไม่รู้ว่าเคยมีประสบการณ์กันปะไอ้พวกลูกชิ้นแบบเนี้ย ที่มันข้างในมันลวกปากอะ
เออ
เป็นปะเวลาหิวหิวอะเนี่ย
ที่นี่ถ่ายไปยัง
กินเข้าไปจ้าลวกปากจ้าคือไม่เคยกินกุนเชียงต้มมาก่อนเลยอะ กุนเชียงต้มอะ อยากวอนกินหม่าล่า อยากวอนกินหม่าล่า
ของกูเผ็ดชานะ
กูก็เผ็ดชาทุกคนเผ็ดชาหมดเลย
ทุกคนเผ็ดชาหมดเลย
เผ็ดชาหมดเลยไปเผ็ดชา
มึงต้องแบบ
แรมต้องทำใจปะ
ชิมก่อนใจเย็นๆอย่าซด
เผ็ดปะ
ยังไม่เผ็ดหรือมันจะช้า
อืม คือหม่าล่าถ้าจิ้มน้ำจิ้มน้ำมันงาอร่อยกูให้จิ้มถ้ามึงจิ้มหม่าล่าแล้วก็มาจิ้มเนี้ยแก้เผ็ด
มันไม่เผ็ดหรือมันฉุนอะเมื่อกี้ทุกคนแนะนำให้กินฟองเต้าหู้ใช่ปะมันจะมีฟองเต้าหู้แบบม้วนๆที่แงบเอาไว้กับฟองเต้าหู้ที่เป็นไม้แบบกลมๆอันนี้คือแบบกลมๆให้ข้อสรุปแล้วโมชอบฟองเต้าหู้ที่เป็นม้วนๆมากกว่า texture มันได้มากกว่าอันนี้มันเหมือนแบบกินอะไรเหี่ยวๆอ่ะ มันมันไม่รสชาติมันไม่ได้เพราะฉะนั้นแนะนำอันที่ม้วนๆมากกว่านะคะ จะกินกี่ชั่วโมงเหรอ
ยังไม่เต็มกระป๋องเลย
อิ่มแล้วอ่ะ น่าจะต้องรอเพื่อนๆอีกชั่วโมงนึง คำสุดท้ายแล้วเลิก เฮ้ยลูกชิ้นกุ้งอร่อย นี่โมกินไปเท่านี้ ของกูสามร้อยบาทได้ไหม สี่ร้อย คิดแบบโง่อีกละ
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ผู้ไทยถูกสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทกูบอกสี่ร้อย ของโมต้องถูกสุดแน่เลย ของของแนทเท่าไหร่นะ
สองหกแปด
กูเป็นสมาชิกนะจ๊ะ
เอาสมัคร
กินหลายรอบแล้วจ้า
คนจะมาจะมาเป็นคนชอบเหมือนกันไม่ได้ ต้องเป็นสมาชิกเท่านั้น
เราได้อะไรหรอ
กินครบกี่ครั้งได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์
อยู่เหนือทุกอัน
ได้ซุปฟรีอะไรอย่างเงี้ย
ไปกินอะไรต่อดี คือแนทกับวลินจะไปกินต่อห้าร้านมันบอก
ขนมอีกห้าร้านเพราะว่าเมื่อกี้เผ็ดมากเลยอ่ะต้องหาแบบของหวานดับ
เป็นอะไรอ่ะ
กูไม่เห็นว่ามึงเผ็ดอะไรเลยค่ะ หวยออกที่โยเส
ใช่
อะไรนะอะไรนะ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ก็แย่ละ
มึง
เหรอวะ
เริ่มต้นที่ห้าลูกค่ะ หม้อหนึ่งเขาจะใส่ได้ถึงเจ็ดสั่งมากกว่าเจ็ดหนูแยกเป็นสองหม้อให้
อืม
อ่าค่ะขายดีหนูจะมีข้นนม ยาคูปีโป้คุกกี้มอนเตอร์ แล้วก็ช็อกโกแลตบราวนี่ค่ะ ชื่อแปลกๆจะมีอยู่สองตัว ตัวนี้เป็นลิ้นจี่โซจูผสมกับสตรอเบอรี่ฮอลลิกตัวนี้เป็น white malt ค่ะ
เอาบวยได้ไหมหรือมะนาว ไม่บวยก็มะนาวเอาได้หมด
ครบแล้ว
สรุปสั่งเจ็ดลูกจะได้หนึ่งหม้อไฟ โมเคยกินที่โยเซแบบโยเซจริงๆอะ
เออแล้วใส่เก่า
ตอนนู้นอะเออตอนเด็กๆนะคะ
รอคิวด้วยนะ
ใช่เราไปกินซุกี้ก่อนจะ เราไปกินซุกี้ก่อนแล้วก็ไปรอไอติมโยเซซึ่งมันยังเป็นห้องแถวอยู่เลยอะเดี๋ยวนี้มีสาขาหรูหราใหญ่โต
อะไรแถวนั้นอ่ะ
ต่อไป คือจะไปกินบัวลอยใช่ไหม ให้เลือกระหว่างปริญญากับ Sweet Circle คือ
สวีทได้ปะ
สวีทก็ได้ สวีทอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมึงนมนัวนั้นก็น่ากิน
ใน นมหนูอะไรนะ
ขนาดหนึ่งนมนัวอะไรไม่รู้อะ มึงสองร้านเลยได้ปะ มึงสองร้านเลยมึง
ก็ได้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  ก็ได้เป็นคนแบบบ้าอยู่อ่ะ ใช่ไหม
โอ้ยอันนี้ที่เคยสั่งก็อร่อยที่กินกับวันนั้นที่กินกับอีแพรอะ
มันผิดประเด็นนะมึงตอนเนี้ย
ไม่โมมันเป็นอะไรอะ
อิ่ม อิ่มมามึงบังคับกูมา
เอาช้อนอันหนึ่ง ช้อนอันหนึ่ง
อุ้ยน้ำมันอร่อย
อันนี้คือไส้อะไรมันม่วง
มันม่วงกับงาดำ เหมือนไส้เผือก
เผือก
เสียใจเยี่ยมหน้าคนแบบ
กูสั่งผิดเหรอ
งาดำอร่อย นมอร่อย ชอบนม ก็วันนี้นะคะมาตะลุยบรรทัดทองยี่จาแล้วก็มาขนมสองร้านก็ยังไงก็ฝากโมมน HappyGirl เทปนี้ด้วยนะเดี๋ยวรอบหน้าโมมาอีกจะมาหลายๆร้านเลยแต่รอบนี้ก็คือเน้นหม่าล่าเป็นหลักก่อน